สวัสดีครับ พี่ๆศิษย์เก่าทุกท่าน วันนี้เราจะพาพี่ๆมากราบไหว้ขอพรกันที่กู่ช้างกู่ม้า ซึ่งเป็นโบราณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอีกแห่งหนึ่งของชาวลำพูน กู่ช้าง ตามตำนานเล่าว่าสร้างขึ้นเพื่อบรรจุซากพญาช้าง ชื่อ ปู่ก่ำงาเขียว หมายถึงช้างสีคล้ำ มีงาสีเขียว เป็นช้างคู่บารมีของพระนางจามเทวี ปฐมกษัตริย์แห่งนครหริภุญชัย และที่อยู่คู่กันคือ กู่ม้า ตั้งอยู่ด้านหลังกู่ช้าง เชื่อกันว่าเป็นที่บรรจุม้าทรงของพระเจ้ามหันตยศ พระราชโอรสของพระนางจามเทวี และเชื่อกันว่าถ้าได้ลอดท้องพญาช้าง จะทำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรือง มีอาชีพการงานที่ก้าวหน้า มั่นคง ขออะไรก็จะสมหวังดังปรารถนา อย่างนี้พี่ๆต้องแวะมาขอพรแล้วนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่เข้ามาเที่ยวในจังหวัดลำพูน ก็อย่าลืมมากราบไหว้ขอพรกันที่กู่ช้างกู่ม้านะครับพี่ๆ ส่วนพี่ๆท่านใดที่มีโบราณสถานศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆไปกราบไหว้กัน ก็สามารถแนะนำมาในใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ